อุบัติ
ไม่ใช่
อุบัติ
สิบอุ
ไม่ใช่
อุสิบ
อุทัย
ไม่ใช่ สิบประถูกแต่ว่าไม่
อุเทนอุเทน
ม้าหน้าม้า
เอ้ย
เอวลอย
เอวลอย
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ตาย
โตโยต้า
ตาลาย
ตลิ่งชันตลิ่งชันตลิ่งวายตลิ่งวายตลายวิ่งตลาดตลาดวาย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 
ตลิ่งวายเป็นยังไงวะ
ลาดคืออะไร
ลาดลาดอันนี้คือลาดตลาดวาย
ลาดไง
แกงปลา
แกงไตปลาไต
ถูกแล้ว
แกงไตปลา
มันไตยังไงอ๋อแกงใต้ปลาอ๋อก็คือแกงไตปลา
เร็ว
เร็วกลับใจ
กลับเร็ว
เวลากลับกับเวลาย้อนเวลาย้อนเวลา
นาย
หอวิ่ง
ที่ขึ้นมาในหัว
หอแต๋วแตกลบหอวิ่งลบหอลู่
ลบดูลบดู
ลบดู ไม่ใช่
ข้อ
ข้อดีเข่าเสื่อม
มีคำว่าข้อ
ไขข้อเสื่อม
ข้อโค้ง
ข้อคิด
ข้อกลม
ข้ออ้าง
ข้อหมุน
ข้อไข่เสื่อม
ข้อผิด
มีคำว่าผิด
มันมีหลายอันใช่ไหม
ผิดหลายข้อ
ไม่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วมันไม่ใช่หลายอ่ะ
ผิดหลายข้อ
ผิดมากข้อ
หลายขีด
มากข้อผิดผิดเยอะข้อผิดเยอะ
ผิดทุกข้อ
ไอ้เหี้ยเก่งว่ะเก่ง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 
ไม่รู้เลย
เก่งเก่ง